สวัสดีครับ ผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆมานำเสนอหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น โตโยต้า Camry ครับ สองจุดศูนย์ Extremo ครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงรถเล่มพร้อมครับ สีแทบไม่เคยทำสักชิ้นครับ อ่า เดี๋ยวผมพาชมรถรอบคันนะครับ รถทั้งคันนะครับ สีไม่เคยทำ จะมีตำหนิกันชนหน้าชิ้นหนึ่งครับ แลกเกอร์ร่อนนิดหนึ่งครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมาดูและซีเรียสเดี๋ยวผมเก็บสีให้ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ จากโรงงาน เดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับ คันนี้สีสันสวยครับ ตัวท็อปสุด เครื่องเบนซินนะครับ ไม่ใช่ไฮบริด เบาะไฟฟ้าซ้ายขวาครับ แอร์แบ็กคู่ครับ ตัวท็อปสุดครับ พวงมาลัย multifunction มีนำทางมี navi แอร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ มีแป้นชาร์จไร้สายครับ อ่า รถเดิมหมดเลยนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงาน อ่า รถเดิมหมดเลยครับ รถเดิมหมดเลยนะครับ เบาะสวยครับ ไม่มีขาดครับ เบาะไฟฟ้าเดิมโรงงาน เพจเดิมโรงงานนะครับ อ่า มอกเดิมโรงงานครับ แผงประตูเดิมๆครับผม อันนี้สเกิร์ตรอบคันนะครับ ยางมิชลิน ตัวนี้ดิสหน้าดิสหลังครับผม อ่า ตัวท็อปสุดครับ สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันต่อครับ ครับ ภายใน ภายในสวยมากครับ มีแอร์หลังให้ด้วยครับ แล้วก็มีม่านครับ เปิดปิดให้ได้เรียบร้อยครับ อ่า มีมาให้เรียบร้อยนะครับ รถสีสันสวยนะครับ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยครับ ท่อ ท่อเป็นท่อคู่เดิมโรงงานนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ รถเดิมหมดเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมยกยางไหลดูนะ นี่ครับ แม็ก แม็กเดิมโรงงานครับผม รถเดิมหมดเลยนะครับ เดิมหมดเลยนะ ซ้ายขวาครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัว G เครื่อง สองพัน G สองจุดศูนย์ Extremo ครับ อ่า รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับ สีไม่เคยทำ เดี๋ยวผมพาดูข้างหลังต่อครับ แผงประตูสวยๆครับ เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ เบาะไฟฟ้าปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ เบาะเดิมโรงงานครับ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันครับ รถเดิมหมดเลยครับ น็อตประตูไม่มีหมุนนะครับผม คันนี้นะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเป็นออโต้ขึ้นลงนะครับ เป็นออโต้ขึ้นลงนะครับ อ่า เรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างครับ นี่ครับ แผงประตู ลายไม้กระจกขึ้นลงได้ซึ่งสี่บานครับ กระจกไฟฟ้าพับได้ปกติครับ เบาะไฟฟ้าซ้ายขวาครับ อันนี้ push start นะครับมีการลื่นครับมีเซ็นเซอร์ อ่ามีเขาเรียกว่าระบบออปชั่นครับของรุ่นนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดครับออปชั่นเต็ม พวงมาลัย multifunction เกียร์ paddle shift ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันครับ อ่า คอนโซลลายไม้นะครับเดิมโรงงาน ภายในสวยๆครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีหมุนเลยครับ น็อตแก้มขวา เดิมครับ อ่านี่คือนี่ครับเห็นไหมเอ่ย รถเดิมหมดเลยนะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันครับ คันนี้ผมเพิ่งซื้อเข้ามานะครับยังไม่ได้ล้าง ประมาณนี้เลยครับผม เครื่องแห้งๆรถเดิมหมดเลยนะครับ น็อตเนิร์ดฝากระโปรงไม่มีหมุนนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่เขาเล่นกันครับ เอ บี เอส มีมาให้แล้วสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานครับ อ่า รถสวยมากครับคันนี้คันขับขี่ ไม่ต่างจากป้ายแดงครับขับขี่ดีมาก เอาละครับ คันนี้เป็น โตโยต้า Camry สองจุดศูนย์ Extremo นะครับ ตัวท็อปสุดเครื่องเบนซินครับดิสหน้าดิสหลังรถมือเดียวป้ายแดงสีไม่เคยทำ รถบ้านแท้ๆรถเล่มพร้อมครับ ตัวท็อปสุดเลยครับสีขาวมุกเดิมโรงงาน กุญแจ สองดอกครบนะครับ เอาละคันนี้ผมขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อ่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไฟโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานครับ ก็พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจคันนี้ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก แปด ห้า ครับ หรือเบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง สาม แปด สอง ห้า หนึ่ง เก้า ครับ ผมอยู่ปทุมธานีคลองห้าคลองหลวงนะครับอยู่ข้างอบตคลองห้าห่างจากอบตคลองห้าไม่เกินห้าสิบเมตรครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ หรือหารุ่นไหนอยู่ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมหามารีวิวให้ดูครับ ผมเกี๊ยวรถสวยปทุมธานีครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ